ถ่ายไหมจ๊ะ ไอ้ว่ายิ้มหน่อยยิ้มใหญ่อยู่
<laughs> ยิ้มใหญ่ยิ้มหน่อย
แม่น ไปทางไหนจ๊ะทางนี้แม่นบ่
ไป
ไปไปไป เดินทางได้แล้ว
ใส่สุดล่ำกลับบ้านเลยเด้อ ไปได้ไหม
แต่ระเบียบเขาอยากถ่ายรูปด้วย
ว้าว
เออถ่ายแล้วลูกสาวเนี่ย มันมาตั้งแต่ทีมงานระเบียบ ระเบียบมาเลยนี่
พี่สูว่าอิหยังเกาะ
ว่าหยัง
ระเบียบอิหยังเกาะ
เป็นวาทศิลป์
ระเบียบเล่นที่ไหน
บ่แม่น
ระเบียบพักแรม พรุ่งนี้เขาก็จะเล่นแล้วเขาก็จะไปตามเรา เขาก็จะไปดูเราอีก
แม่
เขาเล่นต่อ
แม่สูแล้วประกาศว่าหันแล้วประกาศผิดแหมแล้วว่า
เล่นต่ออยู่ไส
ระเบียบ ระเบียบบันเทิงศิลป์
โอ้ยเนาะ
แก้วน้ำมาเนาะ
เออ
ระเบียบแล้วก็ได้
นี่แหละก็ซุ่มระเบียบไว้เลยลูก โมตะอยู่ร่วมกันบุญละ ลูกเต้า
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอ้ยกันเบิดปีนี่
อยู่ด้วยกันมา2 ปี แต่ยังไม่เคยมีลูก
แล้วพ่อ
พอนนคือแพนกะกินอีหลี ลมบอยวอยอุ้ยพอลงไปจี้เขามา
หัวใจ
มันจะเห็นมันรถมาลอยกินข้าวอยู่นี่นี่
กระเป๋าใครคะ กระเป๋าค่ะ อ๋อ นึกว่าของ 10
13
หนูว่ามันหน่อยก็ 13
รู้สึกเหมือน
นี่เด้ ฟีลไลท์
ไหน
เออ แม่น 13 องศา
แต่ว่าลมแบบ ลมแรง
คือจั่งหม่องนี้มันลมแฮง แม่รู้ไหมเมื่อวานนี้พวกหนูมาถึง คือจั่งสังกะสีสิเพิ่งออกจากรีสอร์ทนี่ล่ะ ลมแบบเพิ่งว่างเพิ่งพัง พ่อเอกจนว่า เอาลมแบบนี้เวทีสิตั้งได้ติ
นั่นว่ะ แต่ว่าเวทีแบบมื้อนี้ตึงเปรี๊ยะเลยค่ะ เพราะว่าตึงหน้าหลัง
มีเชือกรั้งทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลัง ทุย เว้าบ่ถืก ลิลิลิน พลาลาลาลันกันระเบิดแล้ว
เมาแล้วบ่
มันแข็งไปเบิดแล้ว
เริ่มเมาแล้วเพราะว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงบ่อย
พี่หมอนยังรู้สึกคือจั่งอันสมองบ่ทันได้ลงจากแมวล่าอยู่นี่ล่ะ
FC ก็สู้คัก
ยอม พี่หมอนยอม ผู้ใดอยู่ฮอดเตยล่านี่ หนาวกะด้อกะเดี้ย พ่อนนท์ยังห่มผ้านอนเนาะ
หลับเสย
หลับเสย
หลับเสยเนาะ เวทีเขาเริ่มโมแล้วค่ะ
ตอนนี้คือเราต้องรีบเก็บเลย แล้วไปเจอกันที่วัดโกรกกรากนะคะ
19 นาที โบหมดเลย ทำงานเร็วมาก
ทำงานไวมาก ม้างไวก็ตั้ง
มาจากไหน บ่มาขึ้นเลย ว้าย จริงๆ แล้วมาขึ้น
บู
เสียดายเด้
มีคู่แข่งแล้วล่ะ
เสียดายแก้มนวลนาง
พระเอกดาวรุ่ง
ปากบางๆ ว่าซั่น
พระเอกดาวรุ่ง เนี่ย
เสียดายเด้ว่าซั่น
มันเสียดายดอกได้เด้
พ่อไม่ต้องเสียดายนะ บ่แม่นจ้า ของซอกุ้งอย่าไปลักของเพิ่นเด้อ เพิ่นนำทวงฮอดในฝันพุ้นเด้ พี่แซมสู้ๆ นะคะ ครับผม มาแมน ครับผม พี่วัด พี่วัด
พี่วัด
พี่วัด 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 หมากลายเป็นหมาปิ้งหรือยัง
บ๊ายบายลาพี่
จับน้องเหรอ โอ้ยตื่นหรือยัง โอ้
เอาแล้วตัวนั้นล่ะ
สร้างอยู่ได้เนาะ
อุ้ยเป็นแต่มันหนาวเนาะ
ดูมันตุ๊บสิตุ๊บตุ๊บ
เอาผ้าห่มตุ่มไว้แล้ว มันหนาว
ยิง ไปเฮาเมื่อ
ใส่ถุง ใส่ถุงหูหิวเมียเลย
เอาไปออม ไปออมมือ
โอ้
ใส่แล้วมันหลุดตัวเล็ก
โถ
มันขี้ด่ามันทวนแล้ว
มันกลัวจนขี้จะแตกแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะพี่วัด
หนาวหนาว บอกว่าจังเลยจังหนาว
หนาว พ่อไปลูด ทั้งหนาวทั้งร้อง
บ๊ายบายพอกันมือแรงเด้อมือแรงพอกันเด้อเด็กน้อย นะเด็กน้อย นะเด็กน้อย
เมื่อไหร่จะโตก็ไม่รู้เนี่ย ตัวเล็กเล็ก
กินนม กินนมรู้ไหมกินนมกระป๋องเยอะๆจะได้โต
ไม่ใช่นม ไม่ใช่นมข้นนะนมกระป๋องนะ
รู้ไหม
กินผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าได้นมแล้วไปบีบเล่น
หมายถึงตัวเองแหละ <laughs> นมโรงเรียนน่ะ
เขาให้กิน
อืม หอบกลับบ้านนะ
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะไม่ได้ผู้สาวเลยนะ เพราะว่าเตี้ย
อุ้ยเจ็บปวด เจ็บปวด
เลย มีหรือยัง ยังไม่มี
เจ็บปวด
ยังไม่มี
ทำไมมีเพราะว่าเขาดูตัวตนเพราะว่าเหมือนเด็กไงเขาเลยไม่อยากได้
ดูแลเขาไม่ได้ไงตัวเล็ก
ให้งากงักแล้ว
ไป
กลับบ้านไปต่อขาแล้ว
พอกันปะจ๊ะ
จ้าสุกๆมัน
สุขสันต์วันเกิดพ่อยุทธเด้อจ้า
สุขสันต์วันเกิดพ่อยุทธนะคะพ่อยุทธอยู่นู่น
วันเกิดพ่อยุทธ
มันเกิดเจ้าเตี้ย
เกิดจาก
เขาเย็นเย็น
อุ้ย ตายแล้ว
ว่าเฒ่าไปอีกปีหนึ่ง บ่คือมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง
เอาอีกมื้อเดียว มื้อวานกับมื้อนี้เฒ่าขึ้นมื้อเดียว
มื้ออื่นกะส่งแล้ว
อีกจักหน่อยสินับเป็นนาทีแล้ว อันนี้ยังนับเป็นมื้ออยู่
แข็งแรงเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ
รุ่นเดียวกัน
สุขสมหวังดังตั้งใจ
เพลงหยังวะ
ได้ของรางแล้ว ได้เครื่องรางแล้ว
ได้เครื่องรางของขลัง อีหยังจ้ะ ไก่น้อย
ไก่น้อย
กับรถไฟ เครื่องรางของขลัง
มีคดีอยู่เด้
นี่ไง
ไปแล้ว
โบกมือนางสาวไทย
เบิ่ง เบิ่ง
เราต้องทำแบบนี้
เบิ่งแม่เบิ่ง
ถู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 
โอเค
แล้วก็เอาไปอัง
เออ เอาไปอังไฟทีนี้ แล้วมือเราก็จะแตกพญานาค
แตก ไม่เป็นไร กลับบ้านเราค่อยไปเอาน้ำมันมะกอกโอบไว้
โอ้ย แม่หน่อยมือหมานมันหลอกให้หลอกหลาย
ลองมาสนองไป
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย จะอ่อนชุดกันหนาวเพิ่นเด้
เฮ้ย แม่หน่อยถูแบบนี้ เวลาหนาวให้ถูแบบนี้ แล้วมันก็จะเกิดอาการอุ่น นี่ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่
พ่อโทนเป็นยังไงล่ะ
โอเค
ไปด้วยนะ
พ่อลุงเอารถสปอร์ตมาเหรอวันนี้
ใช่ พรุ่งนี้ มื้อลืน มื้อลืน เปิดประทุน
เจอกันในติ๊กต็อกค่ะ บ๊ายบาย